เฮ้ยมันหากู ตามไผ อาจารย์เอ๋ กูจะกดหลบตู้ทำควยอะไรครับเนี่ย ตรอกแลมคินแฮนดอนฟิลทำไมบอกนึกว่าตอกไดอากอน อุ้ยเดาไว้ สวัสดี ชายผู้มาพร้อมกับหมวกทรงสูง ช่วยกันซ่อม แต่เจอตัวอะไรยังไม่รู้นะช่างมันก่อน ฮึบโอ้ยังแม่นอยู่ บอกแล้วกูเนี่ยตัวเทพแห่งการซ่อมเครื่องซ่อมเครื่องซ่อมคนนี่ ถนัดนักสวัสดี ตรงนี้มีกูอยู่3คนอีกคนนึงน่าจะแจ็คพอตเจอตออีกคนนึงอ่ะ เอ้ย โอ้ยเฮียขอโทษขอโทษกูไปแล้วขอโทษ <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่ได้ห้าวเลย เอ้ยเพื่อนแม่งเอาไปแล้ว1แผล เจอใครวะ อู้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 ไอ้เหี้ยคลิปที่แล้วเลยดีกว่าไอ้เหี้ยโอดีไอ้สัตว์ คลิปที่แล้วเลยนี่ครับนี่อ่ะ เหี้ยไอ้เหี้ยไปซ่อมเพื่อนก่อน เพื่อนกูมาแล้ว มานี่ก่อน เพื่อนมึงจะวิ่งหนีกูไปไหนเล่า เพื่อนกูจะวิ่งหนีไปไหนวะเฮ้ยฮัลโหลมึงจะซ่อมไหมเนี่ยฮัลโหล รักษา เอ๊ อย่าพึ่งฮัลโหล มึงจะรักษาไหมฮัลโหล โอ้โอ้พ่อมาแล้ว รักษา รักษาด้วยกล่องพยาบาล ตึงๆครับน้องตรงนี้เลยอ่ะ รักษาแม่งข้างถนนนี่แหละ สวัสดี <laughs> อุ้ยพ่อมาแล้วกูไประบาย เอามึงเดินเลยเหรอเอา อันนี้แรงจริงปะเนี่ยมึงเดินเลยอย่างนี้ได้เลยเหรอ เอาเดินเลยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาเวลีกูดดิ เอาเวลีกูดดิอะ ไอ้ที่นี่จะพาเราตายหากันหมด ไม่ได้แช่งนะแต่มันจะพาเราตายห่ากันทั้งหมด หัดดูพี่เป็นตัวอย่างไอ้น้อง อ้อยเหี้ยเหี้ย โคตรระแวง บอกเลย <laughs> ซ่อมไปมองซ้ายขวาไปโคตรระแวงเพราะเม็ดแดงมันทำฤทธิ์ ฮึบ โอ้โหเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง เอ้ยยกโดนไปหนึ่งแผล เฮ้ย เฮ้ยอ้าวเฮียเจอโทเทมพอดี โละโทเทมทิ้งดีน้อง <coughs> เอา โละโทเทมทิ้ง โดนอุ้มยัง โดนอุ้มยัง ลากไปที่อื่นก่อนเออลากไปที่อื่นลากไปที่อื่น วาย โหแล้วมันไล่ด้วยชิบหายแล้ว เอาไง เอาไง มันเอาไปทางไหน มันเอาออกหลัง เรา standby เราตรงนี้ ไป ไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่น ปลดจากตะขอมับ เสร็จปุ๊บซ่อมต่อโคตรตึง เฮ้ย พ่อมึงมาแล้วโอ้ยมันจะเอาใครไปเอ่ย ไอ้ที่เอาเพื่อนคนเดิม เพิ่มเติมคือโดนไปเฟส2ช่างมันก่อนไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งซ่อมแล้ว เราเอ้ยเรา standby เราช่วยเพื่อนเหมือนเดิมเว้ยไม่ต้องซ่อมแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> บอกไม่ต้องซ่อมแล้วกูเพิ่งแล้วกูมาแตะเครื่องทำไมวะเนี่ย รอซื้อรอซื้อ ทำไงดีวะ <laughs> ทำไงจะช่วยเพื่อนได้วะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บอ่ะถ้างั้นโอเค <laughs> เฮ้ยเพื่อนแม่งโดนจนได้สัตว์เอ้ย หลีไปหลีบเพี้ยไปหลบไอ้สัตว์ มันหิ้วเพื่อนไปทิ้งไหนวะ โคตรไกล เฮียแล้วมันเฝ้าเอาไงดีวะ เพื่อน ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพื่อนกูขอเหอะคนเนี้ย ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเราจะหนีไปกับเพื่อนคนนี้เราขอ เราหมดเวลาเราหมดเวลา มันตีคอขาดได้เลยนะเฮ้ยเพื่อนใจเย็นนะ นั่นไง นั่นไง โปรดจัดตะขอ แล้ววะจังหวะนี้แหละ กูขอแล้วนะ ถือว่ากูขอนะกูไปแล้วเจอกัน ไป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 แยกย้าย <laughs> กูขอแล้วนะเออไปเลย ยิบเพื่อนแม่งโดนเจียงคอขาดไปแล้ว แล้วมึงจะเดินหลบไปไหนฮัลโหล มึงจะเดินหลบไปไหนมาดิกูซ่อมให้ก่อนอย่าเพิ่งไป เอาแล้วทำไมซ่อมไม่ได้อะ ทำไมซ่อมไม่ได้ฮัลโหล เฮ้ยซ่อมไม่ได้เดี๋ยว ทำไมซ่อมไม่ได้อ่ะ ชิบหายแล้วไอ้ที่ไปเปิดประตูแล้วกันกู ประตูอยู่ทางไหนวะทางนี้ปะ ชิดเดินเลาะหาก่อน จังหวะมันจังหวะเดินถอยหลัง ไป เออซ่อมได้แล้วมันต้องอยู่เฉยๆดีกว่า โอ๊ยเฮียโทษเพื่อน ชิมันไล่เรา โอ้ยกูโดนจีไปแล้วหนึ่งแผล หาที่จุกก่อนเฮีย แทบจะไม่มีที่จุกแล้ว เฮียซ่อมตัวเอง เพื่อนมึงจะนอนหมดอย่างนี้ไม่ได้กูไม่อยากออกคนเดียวขอร้อง เฮียมันไปแล้ว เพื่อนกูไปแล้ว ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมช่วยได้เนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวไว้กูมาแล้วเพื่อน เดี๋ยวไว้เพื่อนเลิฟ วู้ฮู้ ทางออกมันอยู่ไหนวะ หาทางออกไม่เจอโว้ย เฮ้ย มันเก็บสีแน่เลยยิบหายแล้ว โอ้ โอ้ชิบหายแล้ว เอาไม่ดิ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  ไม่เอาดิไม่เอาดิเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูขอโทษเพื่อน กูขอโทษกูขอโทษมันจำเป็นเพื่อน กูขอโทษมันจำเป็นมันจำเป็นเลยขอโทษ กูขอโทษมันจำเป็นไอ้เหี้ย เหี้ยกูรู้สึกผิดกับเพื่อนเลยเฮ้ย โคตรรู้สึกผิดเลยจริงๆมันช่วยไม่ได้เลยเหี้ย